สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้พี่อ้วนกับอาจารย์หลอดมาคือเก่าครับตามภาษาคนมักร้องเพลงเนาะครับ มื้อนี้อาจารย์หลอด
ครับ
มีนักร้องสาวสวยมารับสมัคร
โอเค
มาออดิชั่นมาอยู่วงนำ ผู้งามผู้งามครับซื้อน้องแป้งครับตบมือน้องแป้งนะคร
จ้าสวัสดีค่ะน้องแป้งค่ะ
ั บ น้องแป้งว่ารายงานว่าผ่านกันร้องเพลงมาหลายหม่องแล้ว มื้อนี้สิเป็นจังไดกับน้องแป้งเห็นผมกับอาจารย์หลอดลงโซเชียล ลงโซเชียลก็เลย อยากมาร่วมงานนำเฮา
โอเค
เสียงดีบ่ดีจังใดก็ให้ พ่อพี่น้องพิจารณาซอยกันว่าเป็นตาเอาน้องแป้งมาอยู่นำบ่ ครับผมมื้อนี้ก็เลยทดสอบน้องด้วยเพลงเก่าๆเนาะครับเนาะเพลงเก่าๆรุ่นพุ่นละตะอีหลาแป้งว่าท่านได้เกิดพุ่นละ ชื่อเพลงว่า หนุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลือพร้อมไปละ
พร้อมแล้วจ้า
เอาฟังครับผมว่าน้องแป้งเสียงดีส่ำใดครับผมเป็นตารับบ่รับครับอาจารย์นะครับ บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พีนอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้อง มาพบที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่ว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง
ที่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ พอเคยเห็นหนังสั่น
ว่างเลยตัว
หนุ่มนาข้าวไม่
หนุ่มนา
หนุ่ม
ทอด
ข้าวไม่ทอดทิ้ง
ทิ้ง
โอ้ยพ่อใหญ่นี่ร้องกับว่าถือ
ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
ก็สุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
ขอบคุณครับ
รับบ่
ไม่รู้
สิรับคือบ่รับ
เดี๋ยว
ตัดสินใจฉันสังเขาบ่รับเขาคือเหลือตนสัตว์ รับบ่อาจารย์
อ่าตามนั้นแหละตามนั้นแหละ
อันผ่านมาหลายเวทีดีติล่ะ
หลายเวทีจ้ะหลายเวทีไปเวทีได้เขาก็ไล่หนี
สมคุณเลยเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแต่เวทีราชดำเนินที่เขาตัดเลย
ป้าได้รับอีหล่าเด้อป้าได้รับอีหล่า ไปลุ่มพี่นี่น่าจะสันตัวสันอยากด้วยไว้ไปวันเจียมเป็นชิปเด้อ
ศึกวันมวยเดือดใช่ไหม
ครับผมเป็นไงครับฟังเสียงน้องแป้งแล้วเสียงเป็นไงกับพี่น้องตัดสินใจ
พอเจ้าของประกวดนักร้องเสียงเพี้ยน
ซอย ซอยคอมเมนต์ให้พ่อใหญ่อ้วนด้วยนะครับผมครับสวัสดี